ยิงไปหนึ่งก่อน โดนด้วยโดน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  มาสิมาสิมันว่ายเคียงกันอยู่สองตัวนะผมไม่รู้ว่าร้อยสองมาหรือเปล่าเดี๋ยวสาวดูกัน สาวเลยแล้วกัน โดนแน่นอนครับอาการเนี้ย โอ้โหติดมาตัวหนึ่งโคตรใหญ่เลย ฮอตมันใหญ่ขนาดนี้อันนิน โอ้โห กินยังไงหมดเลยเนี่ย <laughs> หนึ่งแต้มครับเก็บก่อนนะครับ เพิ่งมาเนาะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ถือรางยาวมาเนาะเพราะยิงระยะไกลนะครับ คลองเดิม เราลืมเอากระสอบมาเดี๋ยวฝากไว้กับน้าดมเหมือนกันเอ้ยฝากกันดิเอา ของกูตัวใหญ่กว่านะเว้ย <laughs> หัวเราะหัวเราะ <laughs> อย่าเพิ่งหายยางสองเส้นด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งหายมึงรอนี่ก่อน ไอ้ดมโอ้โหเหี้ยของกูไปแล้ว ไอ้นินตัวเบลอเลยมึงยิงตกใจไปเลย มาอะไรวะ กูยังอยู่ยังอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวยังอยู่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  อืมโดนโดน อืมโดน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 เว้ยโดนเว้ยตัวนี้ตัวใหญ่เว้ย <laughs> นึกว่าจะไม่ได้ยิงแล้วโอ้ยนะดมยิงตกใจหายไปพักหนึ่ง แม่ แหมตัวนี้เสร็จสิ ตัวนี้เสร็จสิ นี่นะครับของจริงมาแล้วตัวเลือเลยตัวนิน นี่ เสร็จสิพี่ท่าน ดูครับ สิบโล <laughs> ช่างหลายๆรอบเลย เดี๋ยวลงไปเก็บก่อนนะครับ กำลังสาวระดมเขากำลังสาวชะโดอยู่นะครับเราช่วยเหลืออะไรไม่ได้ อุ้ยอีกตัวหนึ่งนั่นน่ะโอ้ขึ้นคู่เลย ปัด เราช่วยเหลือไม่ได้นะครับเพราะว่าเก็บปลาอยู่นะไปครับลงไปเก็บปลากัน ขึ้นซะสูงใช่ ปลาเริ่มเข้าดีแล้วนะครับ ไซส์สวยๆนะ ตัวนี้พอ พูดกับเขาได้บ้างว่าเราได้ตัวใหญ่แล้วครับนี่ เบ้อเร่อเลย อย่างน้อยๆก็มีโลครึ่งครับตัวนี้ <laughs> สวยงาม มาครับแต้มที่สามจะเป็นปลาอะไรเนาะ ตามดูกัน เอ้ายังไงเนี่ย ดึงเชือกผิดดึงยางผิดอีกโอ้ยเนาะ ดึงยางเส้นในก่อน แบบนี้ นี่ครับ ปลาอะไรขึ้นเป็นวงอยู่นั่นแหละนะ ปลาหรืออะไรวะนั่นน่ะ อะไรวะงงเงียดงงเงียดเลย เหมือนจะเป็นปลานั่นน่ะ อยู่ไหนแล้ววะ หัวไปหน่อยเดียวโดนไหมนั่นน่ะ แม่ เฮ้ย ไม่โดน ป๊าด น่าจะเป็นไดโด โอ้โห เห็นเงาเงาแล้วเชียว แม่เฉียดหัวไปนิดเดียว แต่กระเบือ ย้ายหมายสักหน่อยนะครับ ต้องจอดและยืนบนรถมอเตอร์ไซค์หมายนี้ ปลานิลปลานิล แหมโผล่หัว เสร็จสิ อันนี้เลย ตัวใหญ่เหมือนกันเนี่ยโอ้โหตัวใหญ่ อืม อืม ได้มาอีกหนึ่งครับดูตัวเบลเลอร์เลย อืม อืม โลบวกครับ เก็บอีกหนึ่ง เจอนาตีตกปลาขยงพอดีครับไปดูแกว่าได้เปล่า ว่าจะย้ายหมายมายิงสะพานนี้สักหน่อยโอ้ยได้หลายตัวมั้งนี่
อืมเพิ่งจะตกเมื่อกี้นี่เลย
นี่ครับปลาขยง เออ เดี๋ยวดูเขาว่าสักตัว เขาตกงี้เราไม่ยิงแล้วเราดูเขาตกดีกว่า
ไม่เจอเลยเหรอไป
ไม่เจอนะเจอตรงโน้นนั่นแหละ กินแล้วนะครับนี่พายขยักขยักอยู่ วัด
ไม่ติดเลย
ยังไม่ติดเลยเฮ้ย เดี๋ยวดูกันว่าจะติดไหมตัวนี้นะครับ ติดปะ
น่าจะติดนะ
อ่าได้มาแล้ว
แต่ไม่รู้ปลาอะไรนะ ยังไง
ขยงแล้วมั้ง
ขยงขยง
เฮ้ยไซส์กำลัง แกงกะทิเลยเนี่ย นี่นะครับ
ไปข้าวด้วยเนาะ
อืมสวยงาม ไปดิส่วนเราก็กลับดีกว่านะฮะ หาข้าวหาปลากินดีกว่าผมหิวข้าวแล้ว รวมๆก็ได้เป็นมื้อเหมือนกันเนี่ย
เพิ่งจะตกครับ
กินปลานิลเผากันนะครับวันนี้ รับรองแซ่บแน่นอนนะเดี๋ยวขออนุญาตเผาก่อน น่าจะสุกแล้วนะครับ ไปครับอร่อยไหมปลานิลเผา อยากดูเนื้อ ว่าเป็นยังไงนะครับ What แซ่บแน่นอนว่าไงแพนด้า <laughs> ขาประจำถ้ามีปลาเขาต้องมานั่งตรงนี้ โอ้โห อืมเป็นไงเนื้อเป็นปั้นๆเลยปลานิล โอ้อุ้ยร้อนอ่ะ มีดีกว่า อือ อือ เออเฮ้อ ครับนี่เนื้อปั้นๆเลยยั่วๆเลย มาครับ เดี๋ยวจะชิมให้ดูก่อนว่าอร่อยไหม เดาะด้วยน้ำจิ้ม
อื้อหือโต๊ะ แล้วฉันจะนั่งตรงไหนละจ๊ะ
อืม สุดยอดครับปลานิลเผา เมนูง่ายๆแสนอร่อยเนาะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเอกคนบนดอยครับ ขอแซบก่อน อุ้ยแซบจริงๆขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ ครับ อืม
เรา รอ รอนานแล้วใจแน่แน่วดำดื่นเขา ลืม ลืมเราแล้วไม่แน่แน่วเลยน้อ